ประมวลครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
คนพิเศษในครอบครัวนะครับ
พบกันอีกครับกับพรรธน์ออนทัวร์ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมา
เดี๋ยวคุณลุงประมวลจะจัดของขวัญวันเกิด
ชมกิจกรรมหนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมที่บอกว่าน่ารักน่ารักกิจกรรมหนึ่งนะครับ
ให้ต่างหากที่บ้านเลยนะฮะ
ทุกคน จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับ ทุกคน วันนี้พรรธน์ออนทัวร์มา ได้ยินเสียงกรี๊ดกราดกันเพราะว่าวันนี้มีกิจกรรมพิเศษอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นงานเป็นวันเกิดของคนคนหนึ่งที่ ชมรมก็ร่วมสนุกกันฟังเสียงแทบไม่ได้ยินเสียงผมเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยครับทุกคนครับ
กำลังมากำลังเข้าสนุกนะ
นี่แหละ
ครับกับวันนี้นะครับกับปีนี้เป็นปี ที่พิเศษนิดนึงนะครับเราเปิดโรงเรียนกันโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับวันแห่งความรักพอดีอันนี้เป็นเรื่องสะดวกจริงๆนะครับไม่ได้กำหนดนะก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับท่านประธานท่านรองประธานท่านคณะกรรมการชมรมนักเรียนผู้สูงอายุทุกท่านนะครับที่มาร่วมนะครับกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุกันโดยดีนะครับตลอดในทุกๆปีนะครับ
ขอไฟใหม่ ขอไฟใหม่ อ้าว
บางท่านก็เป็นนักเรียนผู้สูงอายุตั้งแต่เปิดโรงเรียนมาเลยนะครับไม่เคยขาดบางท่านก็เข้ามาได้ 2-3 ปีบางท่านก็เข้ามาใหม่แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลน้ำหมันร่วมกันนะครับโรงเรียนประชารัฐรวมใจโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ
มี ชาวต่างชาติด้วยนะครับ นี่มีชาวต่างชาติด้วย
ก็เดี๋ยว
ชาวต่างชาตินี้มีการ
ตอนนี้
ตีกลองยาวด้วยนะท่านนี้
นะครับยังพอมีเวลาอยู่นะครับก็
เดี๋ยวเช็คเบรกก่อน
เชิญเตรียมรถนะครับ
อันนี้ เด็กชายอย่างนี้ดูก่อนดูเจอดูไม่เจอ
มีแต่ปีเกิด
โอ้โห
อ้าวไอ้นี่กระโปรงสวยๆกันได้เพียงได้เลยเด้อ
นั่นเรียนมากี่ปีนี่อยู่ปีอย่างนี้ อยู่ปอย่าง
เพียง
อยู่ชั้นอย่าง
ป.4
นะครับ
ป.4
ลุกแล้วถุงข้างหลัง
โอ้เดี๋ยว โอ้โหเป็นกิจกรรม
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเล่นกันเนาะแต่ละกลุ่มก็นั่งเหมือนเดิมเด้อ เอาแจกกลุ่มนั่งกันไหนเอามารวมกันก่อนนั่งก่อนแล้วก็แจกให้เฉพาะเข้ากันเนาะ
ครับเดี๋ยวก็เรียนเชิญทุกท่านรับประทานเบรกกันก่อนนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมกัน
เอาเป็นสี่แบ่งเป็นสี่กลุ่ม
สักแป๊บหนึ่งนะครับ
แบ่งเป็นสี่กลุ่ม
ประมาณ 11 นาฬิกานะครับจะขออนุญาตทุกท่านช่วยกันเก็บเก้าอี้นะครับเก็บโต๊ะนะครับ
ช่วงนี้พักเบรกกันก่อน10 นาทีค่ะ นะ
ข้างหลังนี่ก็มีเด้อน้ำฮ้อนไหนนี่
นี่คือกิจกรรมของ ชมรมผู้สูงอายุของตำบลน้ำหมันนะครับ นี่ตำบลน้ำหมันนี่มีทั้งหมด 12 หมู่บ้าน ก็ ผู้สูงอายุทั้ง 12 หมู่บ้านนะครับ ก็มาเข้าโรงเรียนกัน ลองทุกคนลอง
เดี๋ยวนักร้องแต่ละกลุ่มเตรียมตัวเด้อนักร้องแต่ละกลุ่ม
ประเมินคร่าวๆนะครับว่า รวมกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในห้องเนี่ยอายุ
นักร้องแต่ละกลุ่ม
จะถึงหมื่นปีไหม
ทุกกลุ่มลูกปีก็ไหวแล้วนะ
<laughs> คนจะถึง10,000 ปีไหมคิดว่า2 คนนี้น่าจะเป็น100 ปีแล้วแหละแต่นี่ในนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ100 กว่าคนนะครับ นักเรียนน่าจะมีอยู่ประมาณ100 กว่าคน2 คนก็100 ปีนะ2 คน100 ปี20 คนก็1,000 ปี1,000 ปี100 คนก็น่าอยู่ประมาณ7,000 ปีเนาะ <laughs> แต่ดูแต่ละคน แอน น้องแอนเนาะ แอน หน้ามาเลยนะ
ไปเถอะนะแม่ไปอยู่ตามใจ ของเจ้า พบที่มือก็หลงลืมผัวเก่าหลงคำมึนเมา ชื่นใจ อยู่กับพี่ไม่มีเงินแสนลำบากยากแค้นน้องทนไม่ไหว น้ำตาพี่ตกหัวอกพี่เต้นกระท้องลำเพ็ญคุณคิดแก้ไข ต้องนั่งจำเจ้าเพราะเจ้ามาจากน้องกายหน้าผาอำเภอหลงไหล เพราะผัวคนก่อนเหมือนมาหน้าเก่าจะพวงกับเจ้าให้ชื่นหัวใจน้องกลับมองเห็นพี่เป็นคนชั่วที่หลงเมาหัวมีผัวคนใหม่แม้ แท้แท้ ไม่ได้น้องเปลี่ยนฉบับแล้วเข้าครับเข้ามา ก็รอเรื่องล่าพะวงลงไหล ห่วงละว่าลอยลอยแม่วงร้อนลำ ลูกก็มาเชิญมาเล่นเนื้อเย็นเขาเชิญมาลำมองหน้าเสดาบานคำมองหน้าเสดาบานคำเชิญมาลำแล้วกับพี่หน่อยเออ ตั้งแต่เดือนแล้วมาเยือนตกมา ไปว่าเป็นอารมณ์ ตั้งเดียวมาจะไกล ไกลหัวใจ ใจของนางคนตลอดทางต้องได้รถที่ของพี่ รอความไป ใจ หิวเท หัวใจแม่ใจเจ้าเราอยู่ตรงเขาป่านาควรจะยากจนคนที่เดินที่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้าวัน ลมไม่ก็ห่างตลอดใจไปทุกอย่างแน่นายมที่ลมมา ใจน้ำลงน้ำคนเรือจากนี้ ตัวใจจำทำชอบใจจริงเธอก็จริงคนเลใจทางหาทางโอเครัก
วันและสิ้นลมไม่ก็ห่างก็ตลอดดวงใจแนบไปทุกอย่างแนบทางโยมที่ลมป่า ยนยาเล โยนมยนยาเลหัวใจว่าเวไม่รู้จะเลไปหาใคร
จะซื้อเปยวนที่ได้ย่อนย่อน
ตอนฟังเราสุขสำราญเราจานลองกันมาอีกหน่อยสิ ยิ้มยิ้มยิ้มพี่รัก
ยิ้มนานานเดินหัวใจดำความลำคาญน้อยนางได้มากับเธอไกลแสนเดือน
ฉันที่รักเป็นมือ ฉันที่อยู่เป็นเพื่อนฉันที่
ดังหรือเรือ ก็คงเป็นเพื่อนของเธอสุขใจ เกิดอีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดเขียนฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอหัวใจของพวกมนุษย์ หยุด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 เขียนฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครคือเหมือนเธอแล้ว
บางเราเจ้านานังหัวเราะใจเราอาทบกันให้ผมไง โต ร้องเพลงกล่อมกลางทุ่งนา
จะกิ้งก่าเต้นล็อกแอนโล
แม่ประทอนขอลำตัวโย
เจ้าจิ้งหรีดตัวโก
ขอเพลงเล่าจ๋า จิ้มลิ้ม แต่ผมยิ้มให้ผมไปมา ไปเที่ยวละคร สบายดีไปตามลำพังพระเอกรุ่นหลังมาดู ดี อย่าให้เจอน้ำตาน้ำใจ เจอเมื่อไรไม่ได้รู้ดี ให้พี่นั้นยิ่งกว่านี้เจอท่านดีพี่คงมีคนมาแทน
สายันตะวันสายทองแม่ฟันเลี่ยมทองก็ร้องลำแพน จากถิ่นหาที่ไกลแดน จากถิ่นหาที่ไกลแดนไปอยู่ลำแพนลำแพนสวยดี ลำแพนลำแพนสวยดี
ลงไปเชื่อใจ ไปเที่ยวใหม่
ส่วนเธอจะรักพี่ไหม รักไม่เรารักแต่ฟันเลี่ยมทองรัก ไม่เรารัก ส่วนเธอจะรักพี่ไหม ส่วนเธอจะรักพี่ไหม รักไม่เรารักแต่ฟันเลี่ยมทองรัก
ไม่เอาเราเป็นพันเลี้ยงทอง แผนว่าอย่างว่า เดี๋ยวไปไหนไปไหนแน่
โล่ให้ป้อม
เดือนแรมอาลาอาแหลมมาอยู่ฟ้าเต้นรำเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระดากกระดำจากเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าได้มาเป็นสาวรำวงนั่งเตียงคิ้วโก่งรอบักพบแนวชายปากทูลว่าขออย่ามากล้ำกลายนิดเดียวก็ได้อย่ามากไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาหัวใจเถิดนาผู้ขาและตราโยงมาแอวมาฟ้องมาเต้นฟ้อนรำวง หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาโค้งนวลอนงสาวตารำวงตะลุยทองเหลือไหล แรงสีสักทีชีว่าคนบ้านไกลก้าวหน้าจากไรสุขใจในงานบุญ ท้องฟ้า
เย็นจะต้องผูกเล่นกับควายถ้าพี่เย็นจะต้องผูกเล่นกับควายถ้าคู่ไม่ได้ต้องขอบใจตัวเอง มาที่นอน ใจอาวรร้อนหล่นหนาวเสียจริงหนาวเสียทนเพราะผิววาง รอผ้าห่มจากสาวเคียคอเห็นใจแล้วก็จะให้เอาไปถึงนา
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี ทุกคืนวันที่หน้า ลายจัง อะไรน่ายิงกระตีกระทิงน่ารักน่าตี เสียงอ่อนอ่อนต้อง ทำสนอมา ดี ทั้งมาที่อยู่มา จะถูกลวนลามจะทำไงดี ความจริงพอหยุดลงปั๊บมันหนุบหนับหนุบหนับพอจับเขาที ตกใจตื่นมาตีสี่แม่ อยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความจริงพอหยุดลงปั๊บมันหนุบหนับหนุบหนับพอจับเขาที ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ จะได้จัง
ทางก็หิ่งเราให้ใจ
นินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นักหนา จะขอ
ไปที่ร้องเพลงนะ น้องเลยน้องแก้วเรา หรือไม่ มาแน่มาแน่
Alone. Lonely time to the open arms of the sea, yeah. The river's dry. Wait for me, wait for me. I'll be coming home. Wait for me. Whoa, my love, my darling, I for your love.
Lonely time. And time goes by so slowly, and time so much. I
จะไปว่าตีกองเหย้าเป็นนะครับห้องเพลงอะไร แต่ เวลากันลูโฮก็ได้นะครับตีกองเหย้าผมได้ลูโฮกับโฮได้โง่กันนี่แพงกว่าตรงนี้นะครับนะ ปีนี้ผมได้ลูโฮสองเตี้ย ครับ
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับงานชมรมผู้สูงอายุในวันนี้นะครับ ก็เป็นงานที่สนุกสนานนะครับ มีชาวต่างชาติ มาร่วมสนุกแล้วก็แบบจะร้องเพลงด้วยแต่ไม่รู้ว่าเพลงอะไร <laughs> ฟังไม่ค่อยออกนะครับ เป็น จากสหรัฐอเมริกานะครับมามีภรรยาที่ประเทศไทยของเรานี่เอง โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับพรรธน์พลออนทัวร์ด้วยนะครับเผื่อมีสิ่งดีๆก็จะ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับ ในระหว่างที่ยังไม่ได้เดินสายไปที่ไหนนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้พรรธน์พลออนทัวร์สวัสดีครับ
อยากไปกราบท่าน ไปกราบ